เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดสดครับพฤหัสที่
ะ
ยี่สิบ เมษายน
ค่ะ
นะฮะ ติดตามข่าวจีจี้กันไหม
อ
ติดตามข่าวจีจี้อืย่างเกาะติดเลยค่ะ
ม
ทำไมวะกลายเป็นบอกดาฉันไปถามดาราคนไหนทุกคนติดตามข่าวจีจี้กันหมดเลย
เพราะเขาให้ความสนใจ
ไม่เหมือนละครอะแม้กระทั่งวันนี้โลงศพของแฟนเขาอะ
ก็ทางญาติก็ไม่มีใครมารับ ให้ให้ตัวแทนของเหมือนโรงเนี่ยมารับ แล้วก็บอกได้แค่ว่าไปไว้ที่วัดอยุธยา แต่ไม่บอกว่าเป็นวัดไหนห้ามระบุ
ห้ามระบุ
อืม
อืม
คือกลายเป็นแบบเหมือนแบบ มีเงื่อนงำ
ค่ะ
แล้วปรากฏผู้ชายเนี่ยอายุเพิ่งสิบแปด
เพิ่งจบมัธยม
อื
เพิ่งจบมัธยม
ค่ะ
ม
จีจี้ยี่สิบสอง
ใช
ใช่
่
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเกิดเรื่อง ดูสิฮะคุณลองกดเข้าไปทวิตเตอร์ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
หนึ่งข่าวที่บอกต้องรอยอมรับว่า แฮชแท็กทวิตเตอร์อันดับหนึ่งจีจี้สุพิชชา
ค่ะ
จากการเป็นศพของจีจี้เจ้าของเพจเรื่องของจี้แล้วก็นักเรียนเตรียมทหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะภูมิพัฒน์แฟนหนุ่มเนี่ย เสียชีวิตคู่กันเลย
อืม
ที่ย่านอโศก
ค่ะ
ต่อมาเนี่ย มีแชทหลุด
อืม
แชทเนี่ยหลุดเป็นเรื่องราวบานปลายเลย จีจี้เคยถูกแฟนทำร้ายร่างกายมาก่อนนะ
ค่ะ
เพจ Poetry of Bit นะครับรวบรวมจากเบาะแสชาวเน็ตเขาจะรวบรวมหมดเลยคุณลองไปอ่านเพจนี้ Poetry of Bit เนี่ย
เขาจะรวบรวมทุกอย่างไทม์ไลน์เลย
เขาจะรวบรวมกระแสจากชาวเน็ตทุกอัน
ค่ะ
จีจี้เนี่ยตอนอายุสิบเก้าเธอเรียนปีหนึ่งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นนางแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นเจ้าของเพจเรื่องของจี้
ค่ะ
เพจเรื่องของจี้เนี่ยมีคนติดตามอยู่ สองแสน คน
อืม
แล้วก็ใน ไอ จี เนี่ยประมาณแสนหก
ค่ะ
TikTok เดี๋ยวนี้ทุกคนไปนับกันที่ TikTok
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดแสน
หนึ่งจุดเจ็ดแสน
อืม
ค่ะ
จีจี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อกุมภาพันธ์
อืม
เธอเนี่ยรับบทแอนหมายเลขสี่ในหนังเรื่อง Face of Anne อีกด้วยฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หลายสื่อนะคะ เปิดเผยเหตุการณ์ในวันพบศพว่าเกิดจากนะคะ เพื่อนสนิทของจีจี้เนี่ยติดต่อจีจี้ไม่ได้ จึงชวนคุณแม่ของจีจี้ตามไปดูที่คอนโดนะคะ แล้วก็พบจีจี้แล้วก็แฟนหนุ่มนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะครูฝึกโรงเรียนเตรียมทหารก็มีการโทรไปบอกพ่อฝ่ายชายว่าลูกชายเนี่ยยังไม่กลับนะเข้าโรงเรียนหลังจากกลับไปช่วงหยุดยาวในช่วงสงกรานต์พ่อจึงประสานกับตำรวจนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือทราบพิกัดและตามไปจนพบศพเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อวานนี้ครับแม้ตำรวจเนี่ยยังไม่เปิดเผยรายละเอียดโอ้โห ทวิตเตอร์ ทวิตเตอร์นี่ขุดคดีนี้กันแบบรัวๆเลยจากข้อมูล
อืม
อืม
ต่างๆเนี่ยประมวลได้ว่าแฟนหนุ่มของจีจี้เนี่ยชื่ออิคคิว
ค่ะ
อิคคิวเนี่ยยังไม่สิบแปด สิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ด
ประมาณ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อืม
พ่อเป็นนายทหารยศพลเอก แล้วก็ขอเกษียณก่อนกำหนดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่
แม่เขาเป็นทนายความฮะไปเรียนที่นิวซีแลนด์แล้วก็เรียนม สี่ ในโรงเรียนประเทศไทยเนี่ยจากนั้นสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารขณะเสียชีวิตเนี่ยเขาเรียนอยู่ปีสองแล้วก็เป็นประธานรุ่นด้วย
อืม
ปรากฏย้อนกลับไปทั้งไลฟ์ทั้งบทสัมภาษณ์เก่าๆจีจี้เธอเล่าอย่างนี้ เจอแฟนทาง ไอ จี
ค่ะ
คือเล่น ไอ จี Instagram มาเนี่ยแล้วแฟนเนี่ยอายุน้อยกว่า เป็นรักแรกของเธอ
อ
อืม
หลังรู้จักกันได้ปีหนึ่งก็คบกันเป็นแฟนนานถึงสองปีราวๆกรกฎาคมปีหกห้าก็ทะเลาะเด็กวัยรุ่นอ่ะก็เลิกกัน
ืม ค่ะ
เมื่อมีคนถามว่าทำไมถึงเลิก จีจี้ก็โพสต์รูปใบหน้าตัวเองที่ถูกทำร้าย
ค่ะ
จนบอบช้ำนั่นแหละคือคำตอบเขาว่าอย่างนั้น แต่หลังจากนั้นฝ่ายชายอ่ะก็ยังเป็นเด็กอ่ะก็ตามง้อตามง้อจนเธอเนี่ยใจอ่อนแล้วก็กลับมาคบกันอีก จีจี้เนี่ยเคยเล่าทั้งน้ำตาว่าพยายามเปิดรับคนใหม่ๆแต่ ไม่สามารถเปิดได้เลย รักใครได้ ไม่สามารถรักใครได้เท่าเขาอีกเลย
อืม
อืม
เพื่อนๆของจีจี้เนี่ย นะฮะพากันเปิดแชทที่จีจี้เคยส่งหาตอนยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
ค่ะ
เธอเล่าว่าเพื่อนเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งทั้งถูกทุบตีทั้งเอาปืนจ่อหัว
อืม
อุ๊ย
ครั้งหนึ่งอ่ะเขายิงพลาดกระสุนไปโดนผนังห้องก็เป็นมาแล้ว
ค่ะ เป็นรูเลย
ถูกผนังเนี่ยเป็นรูเลย แต่หลังจากทำร้ายเนี่ย เขาก็จะทำดีด้วยจนเธอเนี่ยใจอ่อน เป็นอย่างนี้มาตลอดฮะ ครั้งหนึ่งเขาทุบที่ใบหน้าของเธอหลายครั้ง
อืม
จนสมองอ่ะดังวิ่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 งนึกออกปะเหมือนเราเราเหมือนเราไปเดินชน
อืม
ประตูอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
ชนประตูอ่ะ ชนกระจกอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะวิ่งมันก็จะวิ่งอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เธอพยายามตะโกนให้แม่เนี่ยช่วยแต่ฝ่ายชายเนี่ยเอาหมอนอุดปากเอาไว้
อืม
แล้วตอนนั้นคืออะไรไหมอัดคลิปด้วย
อืม
อีกครั้งหนึ่งเขาฝ่ายชายเนี่ยกระชากหัวเธอออกจากรถแล้วก็ทุบที่หน้าเจ็ดแปดครั้ง
โอ้
เตะที่หลังแล้วก็หน้าอกโชคดีที่พ่อฝ่ายชายมาช่วยไว้ทัน บางครั้งนะฮะ ทำร้ายร่างกายเธอเนี่ยจนใบหน้าเนื้อตัวฟกช้ำแต่ก็ยังบังคับให้ออกไปเที่ยวเขาต่อ นึกออกป่ะ
ก็คือทำร้ายร่างกายเสร็จก็บังคับให้ออกไปเที่ยวด้วยอืม
อืม
นอกจากนี้ ยังมีแชทสนทนาระหว่างจีจี้กับ เอเค
โอ้โฮ
ที่จีจี้เนี่ยแคปส่งไป พบว่าข้อความข่มขู่คุกคามจากฝ่ายชายจำนวนมาก กลับไปมึงตายแน่
อืม
กูจะไปฆ่ามึงบ้างล่ะ
อืม
อันบล็อกฟังที่กูสั่งรับสายไม่งั้นกูยิงมึงแน่
อันนี้คือคำที่เขาแชทนะอืม
ว้ายตายแล้ว อืม
เลิกกันแล้วมึงจะไปกระโดดน้ำตายหรือแดกยาให้ตายก็เรื่องของมึงนะ อย่าให้มันโยงมาถึงกูก็พอ อีขยะอีสวะ
โอ้โห
โห โหดเหี้ยมมากเลยนะคะ
นี่คือคำพูดที่ผู้ชายพูดเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ เพื่อนของจีจี้นะคะเล่าว่าเมื่อทราบว่าจีจี้ถูกแฟนทำร้ายซ้ำซากนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยกันพูดให้เธอเนี่ยถอยออกมาค่ะ จนจีจี้เลิกกับแฟนได้สำเร็จนะคะ หลังที่เลิกกันนะคะ ก็แฟนเขาเนี่ยก็ตามง้อแล้วก็เขียนจดหมายขอโทษหลายฉบับเลยนะคะ ตัวอย่างในจดหมายนะคะ เช่น หากไม่นับพ่อแม่หรือยายของฉัน เธอเป็นคนที่ตายแทนฉันได้นะ แล้วฉันก็เช่นกัน ฉันก็พร้อมจะตายแทนเธอได้ ขอบคุณนะคาดว่าจดหมายฉบับนี้นะคะ อาจจะทำให้จีจี้เนี่ยใจอ่อนยอมกลับไปคบอีกนะคะ เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และตอนนี้นะคะเขาก็ทำตัวดีขึ้นแล้ว และเมื่อช่วงสงกรานต์นะคะ ทั้งคู่ก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไม่มีท่าทีว่าจะทะเลาะกันนะคะ กระทั่งมาเกิดเหตุสลดในข่าวที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะ
ก็ก่อนเสียชีวิตไปเที่ยวโรลลิ่งราว
อืม
พี่ปุ่นสิทา ยังเอารูปลงอยู่เลยเพิ่งเจอจีจี้ไปโรล
อืม
อืม
ลิ่งราว
ค่ะ
ปรากฏชาวเน็ตแต่ไปขุดว่าจีจี้เนี่ยถ่ายโฆษณาคือครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
แต่กลับพบว่าในภาพมุมใกล้บริเวณทั่วแขนขวาของจีจี้อ่ะมีแต่รอยฟกช้ำกระจายตาม
เออ
อื
แขนอ่ะ
ม
ขนาดเพราะโฆษณาต้อง retouch ใช่ไหม
ใช่
อืม
retouch ยังเอาไม่อยู่เลย มีอยู่อีกประเด็นหนึ่งฮะที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากคือการที่ ไอ จี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของฝ่ายชาย เขาครอบครองอาวุธปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวรวมทั้งเขาไปฝึกยิงปืน บางรูปเนี่ยติดแฮชแท็กว่ากันพร่อน แสดงถึงความหลงไหล
อืม
อืม
ที่มีต่ออาวุธปืนฮะ ทำให้มีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยตามข้อบังคับการครอบครองปืนของไทยเนี่ยผู้ครอบครองต้องอายุไม่ต่ำกว่า
ยี่สิบ
ยี่สิบป
ยี่สิบปี
ปี
ี
และอันนี้เพิ่งสิบเจ็ด
อืม
ทำไมมีขนาดนี้
อืม
มีทั้งภาพเปิดภาพของฝ่ายไอจีของฝ่ายชายที่แสดงให้เห็นถึงว่า เขาเนี่ย ความคิดเห็นต่างๆโดยเฉพาะทัศนคติเกี่ยวกับผู้หญิงอีกเยอะแยะเลยฮะ ล่าสุด ถึงขั้นผบตรจะต้องออกมาแถลงข่าวเลยนะ
ค่ะ
บอกไม่พบบุคคลที่สามเข้าออกในห้องก็คือมีอยู่แค่สองคนนั่นแหละไปฟังสักนิดนึงไหมฮะ
อืม เชิญค่ะ
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็มีทะเบียนถูกต้องนะฮะ เอาเป็นว่าก็ของน่าจะเป็นของ บิดาฝ่ายชายนะฮะ
นั่นแหละ มันไม่มีมูลเหตุที่น่าจะจากความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่มีประเด็นอื่นสำหรับอาวุธปืนน่ะจากการตรวจสอบพบว่าปืนเนี่ยมีทะเบียนเป็นของบิดาฝ่ายชายนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นนายทหารยศพลเอก
อืม
อืม
รู้สึกเขาจะมีการเปิดเผยกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ วันนี้ได้สั่งการให้ตรวจสอบอาวุธที่ฝ่ายชายเนี่ยนำมาโชว์ในโลกโซเชียลอีกว่าปืนถูกกฎหมายหรือเปล่าใครเป็นผู้ครอบครองขณะที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่าประเด็นที่ทางครอบครัวเนี่ยของจีจี้ยังคงคาใจคืออาวุธปืนน่ะ มันมายังไง
ค่ะ
อืม
ก็จะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งเจ้าของปืนกระบอกเนี่ยรู้เห็นว่าอิคคิวจะเอาปืนมาใช้ก่อเหตุหรือเปล่า ปืนที่เอามาเนี่ยถูกขโมยมาหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าถูกขโมยมาก็จะมีความผิดแต่หากพบว่าเจ้าของปืนเนี่ยยินยอมให้นำปืนไปใช้หรือมีส่วนรู้ ในการสนับสนุนก็มีความผิดฐานสนับสนุนให้ก่อเหตุดังกล่าวฮะ
อืม
ค่ะ คุณผู้ชมคะทางครอบครัวของน้องจีจี้เนี่ยได้ออกมาแล้วก็มีการเดินทางมาเพื่อมาติดต่อขอรับศพนะฮะแล้วก็นำชุดเสื้อผ้านะของน้องจีจี้เนี่ยมาเปลี่ยน โดยที่ยังไม่มีญาติของคุณอีคิวแฟนหนุ่มเนี่ยนะฮะเดินทางมาติดต่อขอรับศพแต่อย่างใด มีแต่เพียงเจ้าหน้าที่นะฮะมารับแทนในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามนะ มีการสอบถามแต่ที่ขับรถเนี่ยบอกสั้นๆเพียงว่าไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นวัดไหน เพราะเป็นความลับของลูกค้าหรือว่าครอบครัวเอง บอกได้เพียงสั้นๆ แค่ว่าเป็นวัดหนึ่งวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้นค่ะ
ปรากฏวันนี้คนไปสัมภาษณ์พ่อแม่ของจีจี้เนี่ย เขาบอกเขาเนี่ย ก็ได้เห็นโทรศัพท์ลูกก็ได้เปิดแชท
ค่ะ
เปิดแชท ตัวเองเนี่ยคุยโทรศัพท์กับลูกครั้งสุดท้ายคือสิบเจ็ดเมษายน
อืม
ลูกสาวแชร์ location คือเพิ่งย้ายมา
ขอเปลี่ยนห้อง
location คอนโดเนี่ยอยู่ที่อโศกตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ส่งเลขห้องมาให้ ก่อนจะส่งผลิตภัณฑ์ที่ลูกสาวทำขายมาให้พ่อดู
อืม
ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรพ่อก็เปิดเผยว่า location ที่ลูกสาวส่งมาให้นั้นน่ะ ตนจะไปนอนเป็นเพื่อนลูกสาวที่ห้องอยู่แล้ว
อืม
ลูกสาวบอกว่าอยากให้พ่อมานอนอยู่เป็นเพื่อนหนู
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวไม่เคยขอให้ตนไปนอนเป็นเพื่อนมาก่อน
อืม
แต่ตนไม่ทราบว่าทำไมครั้งนี้อยู่ดีๆลูกถึงอยากให้พ่อมานอนด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
คุณพ่อก็เผยว่าผลการชันสูตรบาดแผลเพราะว่าถูกยิงที่ศีรษะ
โอ๊ย
บริเวณขมับขวา
อืม
ทะลุขมับซ้ายเนี่ย มีอาการเกร็งเกิดจากถูกยิงจนเสียชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัวฮะ
อืม
แน่นอนไม่มีการทะเลาะกันกับฝ่ายชายเนี่ย แสดงว่าฝ่ายชายเดินมาถึงปุ๊บยิงเลย
โย
อื ม
ผู้ชายเดินเข้ามาห้องปุ๊บยิงเลย
โอ๊
คือเหมือนประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยน่าจะย้ายที่
ย
ใช่ย้ายคอนโดหนี
ย้ายคอนโดเห็นปุ๊บยิงเลย ก็น่าจะ
ไม่แต่สงกรานต์ก็ไปเที่ยวด้วยกันนะ
อ
ถูก
ถูกไหมเออ
ื ม
ล่าสุดมีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เขาบอกจากหนังสือรับรองการตายของฝ่ายชายนะคะ ระบุว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ โรคที่เป็นนะคะ สาเหตุการตายคือ หนึ่ง cerebral laceration นะคะ การฉีกขาดของสมองนะคะ แล้วก็ สอง นะคะ gunshot wound at neck ค่ะ บาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่คอ เอ่อ โรคหรือภาวะที่เจ้าหน้าที่นะคะ ทะเบียนราษฎร์คัดลงในสาเหตุการตายในใบมรณบัตรคือบาดแผลกระสุนปืนลูกโดนบริเวณลำคอค่ะ
อืม
ปรากฏฝั่งแม่ของจีจี้ แม่เขาบอกว่าลูกสาวเขาบอกมาตลอดแหละ
อืม
ว่าเขาสองคนคบกัน
ค่ะ
เขาคบเลิกคบเลิกคือเด็กวัยรุ่นอ่ะ
คบคบเลิกเลิกอ่ะ
อืม
เคยเลิกกันไปจากหนักในรอบนึงแล้ว กลับมาคบกันอีก ก็เตือนลูกไปแล้วเมื่อกลับมาคบกับเขาก็ไม่ค่อยบอกอะไรแม่ ตัวน้องอีคิวเนี่ยเป็นคนอารมณ์รุนแรงเป็นคนยิงปืนบ่อยๆชอบยิงปืนแต่ระยะหลังเนี่ยมารู้ว่าลูกเนี่ยเคยถูกซ้อมลูกสาวเนี่ยเคยถูกซ้อม
อืม
อืม
ถูกทำร้ายร่างกายซึ่งแม่ก็ได้แจ้งกับครอบครัวของฝ่ายชายไปแล้วพยายามเตือนไม่ให้ทำร้ายร่างกายลูกสาวเขาอีก อีกทั้งเนี่ยยังพบว่าฝ่ายชายยังมีพิรุธ และอีกที่สำคัญเนี่ยมีอาวุธปืน ชอบเล่นปืนอ่ะบางครั้งชวนน้องจีจี้ไปยิงปืนสนามยิงปืน ส่วนภาพแชทที่เห็นว่ามีการยิงปืนข่มขู่ใส่กำแพงบ้านนั้นอ่ะพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดเหตุเป็นบ้านของฝ่ายชาย
อืม
แล้วก็ทางบ้านของฝ่ายชายรับรู้มาตลอด ว่าลูกชายเนี่ยทำร้ายลูกสาวเรา
ค่ะ
ด้วยการใช้กำลังการใช้อาวุธปืนข่มขู่ แม่ก็กลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยหากลูกเนี่ยเอาปืนมา ทะเลาะกันในห้องอ่ะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
เคยเตือนลูกมาตลอดแต่ลูกยืนยันว่าโอ้ไม่มีอะไรหรอกแม่ ในที่สุดมีฮะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แม่ได้มีการพูดคุยกับแม่ของอีคิวตลอดแต่ทั้งสองฝ่ายไม่อยากให้ลูกกลับมาคบกัน
ค่ะ
อืม
คือแม่ของฝ่ายชายก็ไม่อยากให้กลับมาคบกัน
ก็กลัวแหละ
อืม
แต่ด้วยความเด็กทั้งสองคนเนี่ยดื้อทั้งคู่ แล้วก็พยายามกลับมาคบกันให้ได้แต่หลังเกิดเหตุก็ยังไม่ได้คุยกันสองครอบครัว
ค่ะ
รอทำงานศพให้เสร็จก่อน
อืม
แต่ครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยก็ขอโทษมาแล้วครอบครัวฝ่ายชายเขายอมรับกับเราว่า ไม่สามารถคุมลูกได้เพราะลูกเป็นคนใจร้อน
ค่ะ
พร้อมขอโทษและอโหสิกรรมกับทางครอบครัวเราฮะ
ในหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ก็สูญเสียลูกเหมือนกันทั้งคู่นะคะ จึงไม่อยากจะให้เรื่องบานปลายนะคะ อยากให้ต่างคนต่างส่งลูกของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อยากบอกลูกนะคะว่าตอนนี้หนูไปสบายแล้ว แม่ขอให้หนูไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แม่จะส่งลูกและก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
แต่นอกจากนี้นะครับแม่ของน้องจีจี้ยังคาใจอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือเรื่องของปืนนั่นเองที่ใช้ก่อเหตุเจ้าของปืนเนี่ยต้องออกมามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเรื่องนี้หรือไม่จึงอยากจะให้ตำรวจชี้แจงเรื่องนี้ให้ความเป็นธรรมกับทางครอบครัวด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้คุณไปอ่านใน Twitter เนี่ย คล้ายๆกับแตงโม
อ่าค่ะค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าคล้ายๆกับคดีแตงโมแต่ปรากฏเนี่ยคือผู้ก่อเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ไง
อืม
นึกออกป่ะแต่เขาก็แค่ว่าเฮ้ยเดินมาปุ๊บยิงทิ้งเลยเหรอ เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวกันมาแต่ไม่มีบุคคลที่สามแน่นอน เขาบอกไม่มีบุคคลที่สามแน่นอน
ค่ะ
เนาะ อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับการฆาตกรรมโหด ในตาลเนี่ยลูกจ้างฆ่าฝังดินผู้จัดการแบงค์เห็นไหมฮะ คือฆ่าตายที่บ้านตัวเองเป็นลูกไม่ใช่เป็นลูกจ้างนะฮะวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยอธิบายให้ฉันฟัง
อืม
เป็นช่างที่มาซ่อมบ้าน
เป็นช่างที่มาซ่อมบ้านด้วย
อืม
ถูก
โอ้เหรอ
ไม่ใช่ลูกจ้างคือสมมติเธอจะต่อเติมบ้านอย่างเงี้ย
ก็เลยจ้างช่าง
ก็เรียกช่างม
เรียกช่าง
มา
า
มา
เออ
ก่อนจะหนีเนี่ยแล้วก็สวนกับลูกสาวของผู้ตายด้วย ทั้งลูกสาวทั้งหลานสาว เพราะอะไรสองคนพ่อเขาไม่ไปทำงานแบงค์
ค่ะ
แบงค์โทรมาตาม ผ่านกันอย่างเงี้ย เขาก็ถามเป็นใคร เขาบอกอ๋อเป็นพ่อบ้าน ปรากฏวันนี้จับกุมได้ที่บริเวณประชาสงเคราะห์สิบสี่ดินแดงเนี่ย
ค่ะ
พร้อมอาวุธปืนสั้นนะฮะหนังสือการ์ตูน กระเป๋าเงินพร้อมบัตรและก็เอกสารต่างๆนายตาลเขาบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ย ชอบเล่น อาร์ โอ วี
อ๋อ
เป็นเด็กติด
อืม
เกมเกม
เกมอ่ะ
ค่ะ
อาร์ โอ วี
เขาเนี่ย เข้าไปขอค่าแรงจากเออคุณโลด
ค่ะ
แต่คุณโลดไม่ยอมให้จ่ายตามที่สัญญาก็เลยโต้เถียงกัน จึงเกิดโมโหนายตาลอ้างว่าตอนโมโหเนี่ยคุณโลดเข้ามาทำร้ายด้านหลัง นายตาลจึงใช้พัดลมเนี่ยพัดลมตั้งโต๊ะ
อา
อืม
ทุบศีรษะจนมึน
โอ้
ก่อนใช้มือเนี่ยบีบคอจนเขาเสียชีวิต
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำศพไปฝังข้างบ้าน นอนเฝ้าศพอย่างนั้นอ่ะสองคืน
โอ้โฮ
โอ้
สองคืนนะ
นอนเฝ้าศพสองคืน จนกระทั่ง วันที่สิบแปดเมษายนลูกสาวเจ้าของบ้านเนี่ยเดินทางมาที่บ้านตกใจตกใจเห็นลูกสาวเข้ามาบ้าน
อืม
ก็จึงหลบหนีขึ้นแท็กซี่เข้ากรุงเทพมหานครโดยนำบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็เงินสด หนึ่งพัน บาทเนี่ยของคุณโรจน์เนี่ยมาด้วย โดยนั่งรถเนี่ยไปลงย่านบางเขน
ค่ะ
แล้วก็เดินเท้ามานอนใต้สะพานแถวเกียรติกาย
อ้อ
อืม
แล้วก็เดินเท้าต่อมาที่ประชาสงเคราะห์สิบสี่เพื่อมาหาเพื่อนแต่มีพลเมืองดีนะเอ้าตามข่าวคือคนที่มันมีคลิปนี้ออกมาไง
ค่ะ เออ หน้าเหมือนนะ
เออเจอ
รูปพรรณสันฐานตรงกับข่าวเลย
ค่ะ
เป็นคนร้ายฆ่าโหดนายจ้างฝังดินเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาจับก่อน
อืม และในระหว่างหลบหนีนะคะ คนร้ายนะคะก็ได้นำ เอ ที เอ็ม เนี่ยไปกดนะคะ แต่ถูกยึดบัตรไปนะคะ ส่วนหนังสือการ์ตูนกังฟูเนี่ยพกตัวติดตัวเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความชอบส่วนตัวค่ะ ตรวจสอบข้อมูลพบว่านายตาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นชาวจังหวัดเลยนะคะ เคยมีประวัตินะคะ เคยมีประวัติว่าขู่ฆ่าแม่ของตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมารับจ้างซ่อมแซมหอพักที่นี่ได้ประมาณ
อ๋อ
สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นนะคะสันนิษฐานว่าปมมาจากปัญหาส่วนตัวนะคะ แล้วก็ชิงทรัพย์เพราะว่ามีทรัพย์สินบางส่วนหายไปค่ะ
นะฮะ
อืม
เรื่องเนี่ยมันส่งผลเอฟเฟกต์ไปทั่วเลยฮะ
ค่ะ
คนหนึ่งแม่ของนายตาเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมขอให้ประหารชีวิตลูกเขาเถอะ
เออ แม่พูดเองเลยนะ
แม่เคยเคยข่มขู่แม่ไง
เพราะว่าจะข่มขืน ขุ่น
ข่ม
เคยจะ
คู
ข่มขู่แม
ข่มขืนน้อง่เคยจะฆ่าแม่เคย
่ เอ
เออ
อ
ขู่แม่ว่าถ้าแม่ไม่ให้เงินจะฆ่า
ค่ะ
เธอเล่าว่าตัวนายนายตาเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเขาแยกไปอยู่กับพ่อ
อืม
แล้วก็นานๆที่จะแวะเวียนมาหากันสักทีนึง
ค่ะ
สมัยเรียนม สามเป็นเด็กที่แบบว่าสั่งสอนเขา ขณะที่ว่าเขาสั่งสอนเขา เขาก็ล็อกแขนเราไว้เลยไม่ให้เราสั่งสอนเขา
เออ
อืม
พฤติกรรมเขาเนี่ยเวลาเมาเนี่ยเขาจะพูดคุยด้วย ด้วยรู้ เรื่องมีเหตุผลแต่เวลาเขาเมาเนี่ยจะมาบังคับแม่เอาเงิน
อืม
จริงๆทำอย่างนี้ตลอด แม่เคยย้ายบ้านหนีลูกเลยนะ
ค่ะ
เออ
เขาก็ยังตามมาหาแม่จนเจอ
อืม
ตามมาขออยู่ด้วยตอนไม่มีเงินก็ยอมเชื่อฟังแต่พอหาเงินได้ก็ไปกินเหล้า
อืม
กินเหล้าได้ปุ๊บก็กลับมาอาละวาด นอกจากนี้นายตาเนี่ยเคยพังประตูห้องลูกสาวคือน้องสาวอะแต่คนละพ่อ
แต่คนละพ่อ อืม
บุกเข้าไปในห้อง แต่โชคดีตอนนั้นลูกสาวไม่อยู่
ค่ะ
คิดดูจะไปข่มขืนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออไม่รู้
เออ
แต่กลับมาบ้านเจอสภาพบ้านถูกพังเอามีดดาบวางอยู่หน้าบ้านสี่เล่มแม่ก็ตกใจสิรีบเอามีดไปซ่อนเขากลับมาไม่เจอมีดดาบอาละวาดพังข้าวพังของแจ้งตำรวจมาก่อนไปจับเขาเพราะว่าไม่ได้ก่อเหตุอะไรนี่
อืม
ปรากฏแม่เจอเหตุการณ์นี้ซ้ำซากจนอยู่กันไม่ได้อะสุดท้ายจึงไล่เขาออกไป
ค่ะ
ก่อนมารู้อีกครั้งคือเขาไปฆ่าคนตายแล้วเนี่ย
อืม
ใจของแม่เนี่ยอยากให้ประหารไปเลย
แม่พูดเองเลยนะ
โอ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
้
ชีวิต
โอ้ย
แล้วชีวิตของคนที่สูญเสียไปเนี่ยมีค่ามากกว่าชีวิตของนายตาลมาก
โห
เขาว่ารู้ว่านายตาลเนี่ยไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้ใครเลย
ค่ะ
แล้วการไปอยู่ที่นายจ้างที่มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำสั่งสอนดีขนาดนี้ยังฆ่าคนได้ลง
อืม
แม่อยากให้เขาตายตายไปเลยอย่างดีกว่าเพราะแม่ไม่เชื่อว่าการติดคุกออกมาจะทำให้เขากลายเป็นคนดีขึ้นมาได้
อืม
แม่ยังบอกว่าถามว่าแม่ลูกป่วยเป็นโรคจิตหรือเปล่าเขาบอกไม่น่าจะป่วยไม่เชื่อว่าลูกป่วยเป็นจิตเวชเพราะพฤติกรรมเนี่ยน่าจะมาจากสันดาน
อืม นิสัยส่วนตัวแหละ
มากกว่าแม่เนี่ยเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจเพราะชีวิตคนมันมีค่าและต้องเสียคนดีๆอย่างนี้ไปเชื่อไหมฮะแม่เขาเนี่ยก้มกราบลูกสาวของผู้เสียชีวิตอะ
ค่ะ
กลางรายการโหนกระแส
อืม
พร้อมบอกว่าแม่ขอโทษนะที่แม่สร้างผลผลิตออกมาไม่ดีออกมาทำลายสังคมอยากรับรู้ว่าแม่เองก็เสียใจหากเป็นไปได้ก็อยากไปงานศพแต่ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอย่าพึ่งดีกว่า
อืม อืม ยังไม่อยากให้ไปฝั่งลูกสาวนะของผู้เสียชีวิตเองนะ เธอเผยว่าตาลเนี่ยเป็นคนที่คุณพ่อเนี่ยนะฮะจ้างมาเพื่อให้ทำเขาทำงานที่บ้านเช่า บอกว่าสงสารเขาเขาไม่มีที่ไป แต่ในตาลเนี่ยมีพฤติกรรมนะฮะติดเหล้าแล้วเขาก็บอกเลยว่าชอบออกมาตะโกนโวกเวกโวยวายหน้าบ้านบ่อยๆจนคนแถวนั้นเนี่ยเอือมละอากันหมดเลยค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมฮะขนาดในรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญในรายการเนี่ยบอกว่าจากคำบอกเล่าของตัวนายตาลที่บอกว่าเคยถูกไม้ตีศีรษะได้รับกระทบกระเทือนที่ศีรษะเนี่ยจนอาจจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางสมอง
อืม
คือบอกเขาไปอยู่กับพ่อ
อืม
แล้วพ่อเอาไม้ตีเขาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือการติดเหล้าติดแอลกอฮอล์สามารถส่งผลให้เกิดสภาวะทางจิตใจได้หลายอย่างอย่างกรณีของเขาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายหูแว่วอะ
อืม ได้ยินหู
หูแว่วประสาทหลอน
หูแว่วเหรอ
ประสาทหลอนหูแว่วไปเองไงได้ยิน
จากการถูกไม้ตี
เพราะอะไร
คนพูดไป
จาก
เหรอ
เองไง
คลิปที่เขาไปตะโกนโหวกเวกไงโอ๊ย
อืม
มึงคุยไม่ได้แล้วอยู่ในอยู่ในดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
เออเออ
อืม
โวยวายนะเหมือนเขามีสภาวะหลงผิดทางจิตใจอ่ะ
ค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ติดเกม
อาร์ โอ วี
ติดเกมอย่างรุนแรง โอ้โหแล้วลูกน้องกู อี เอฟ นำเล่นเกม อาร์ โอ วี ทั้งวันเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ทุกคนลูกน้องกูเล่น อาร์ โอ วี กันหมดเลย
ไม่มีมาตีใครตรงบนเวทีนะคะพี่เอฟข
เขาบอกปัจจัย
นายจ้าง
า
หนึ่งเนี่ย
นายจ้าง
ติด R ติดเกม ติดเกมอย่างรุนแรงซึ่งองค์การอนามัยโลกเขาได้ประกาศว่าโรคติดเกมเนี่ยเป็นอาการทางสุขภาพจิตฮะ
อืม
ชนิดหนึ่งที่ต้องรักษาได้รับการรักษาทางการแพทย์ ซึ่งประวัติของนายตาลก็มีประวัติติดเกมรุนแรงมาตั้งแต่ม.ต้นอ่ะ เพราะฉะนั้นทักษะปัจจัยเกิดขึ้นหมดเลย
อืม
เขาว่าอย่างนั้น เนาะ เวลายังเหลือไหม นะ หนึ่งเรื่อง ไม่ได้เล่ากันที่จริงมันต้องเล่าทุกวันอะ
ใช่ เรื่องเกี่ยวกับพระไง
เพราะมีเรื่องทุกวัน
ภาคเหนือหรือเปล่า คือเอาง่ายๆคุณไปดูคลิปดีกว่า ที่ออนไลน์เนี่ยแชร์กันเต็มไปหมดที่อุบลราชธานี
อุบล
ที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
อืม
ไปเอาพระขอดูภาพฮะ หน้านิ่งตอนที่เป็นพระ
อ๋อนี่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 
แต่ถ้าน่ารักอ่ะเป็นทุกคืน
อ๋อ
โอ้
ว้า
หน้านิ่งเลยนะแม่
หน้านิ่งอ่ะตอนที่เป็นพระ
เออ
แต่ถ้าน่ารักอ่ะเป็นทุกคืน
อ๋อ
เออคำคมนะ
อ๋อเหรอ โอ
หน้านิ่งตอนเป็นพ้ระแต่ถ้าน่ารักไปทุกคืน
ตกดึก ตกดึกไม่จำวัดชอบแปลงกายออกตามราบผู้ใส่สบงแล้วส่งมีคู่แฝด
เออ
เพื่อความยุติธรรมเป็นคู่แฝดใช่ไหมข้อเท็จจริงเจ้าคณะจังหวัดช่วยตรวจสอบหน่อย ที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ตกกลางคืนตอนเช้าสวดมนต์ให้พรสุดฤทธิ์
เป็นพระเป็นพระ
เออ
อ่ะ
โอ้ตายนะโมตัสสะสวดศพสวดทุกอย่าง
ตกกลางคืน
ตกกลางคืนแปลงร่างหาเหยื่อค่ะ
ปากแดงเหรอ
ตอนเช้าห่มเหลืองตกเย็นเขียนคิ้ว
ปากแดง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมัน add เฟซไปจีบผู้ชาย
เออ
มันก็เลยโป๊ะ
อืม
มันคิดว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าเคยเป็นพระ
ค่ะ
แต่ผู้บางคนเนี่ยเขาจำได้
อืม
ก็มาเช้ามาใส่บาตรอยู่เลยเนี่ย
เมื่อเช้ากูยังใส่บาตรอยู่เลย ตอนกลางคืนกูไปงานศพมึงยังนั่งสวด นั่งสวดศพอยู่เลย ทำไมสวดศพปุ๊บแต่งหน้ากันเร็วเร็ว
โอ๊ย
อ่ะ พอสวดเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวเหรอ
แป๊บเดียวแลดเลย
แป๊บเดียวคิวโก้งเลยเหรอ
โอ๊ยขำ
โอ้ตาย แล้วปากล่ะหนู ทา
แดง
ปรากฏ
ลิปเอา
อยู่นะ
ว่าเขาก็ไปสำรวจกันที่วัดสำโรงใหญ่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยไปสอบถามข้อเท็จจริงพบว่าพระบุญมาเนี่ยบอกว่าอ๋อพระที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในโซเชียลชื่อพระเบน และพระเบนเนี่ยเป็นพระลูกวัดจริงๆแต่ไม่ค่อยอยู่วัด
ไปไหนอ่ะ
นานๆทีนางจะ
น่าจะ
coming สักทีหนึ่ง
อ้าว
เออ
homecoming
เออ coming back to temple เหรอคะแม่
อ่ะ นะไม่ต้อง เอาพระไม่ต้องอยู่วัดเหรอ
จะกลับมาวัดหน่อย ล่าสุดเนี่ยเดินทางไปกับเจ้าอาวาสเพื่อไปตกแต่งมีหน้าที่ตกแต่งสถานที่ให้กับวัดหนึ่งที่ยโสธร
อ๋อ
อ่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นพฤติกรรมของพระเบนนะที่เป็นข่าวขณะที่อยู่วัดเนี่ยพระเบนเขาจะมีแก๊งของเขา
ค่ะ
อืม
เขาจะมีกลุ่มมีแก๊งเขาคือเอาง่ายๆพระที่มีพฤติกรรมออกตุ้งติ้งอ่ะซึ่งจะมีพระสามเณรในลักษณะเดียวกันที่อยู่ในวัดใกล้เคียงนางมีแก๊ง นางมี friend
My group เหรอ My gangster
ซึ่งพระเขาบอกว่าโอ้ย เจ้าคณะปกครองอ่ะแล้วก็ผู้ใกล้ชิดน่ะน่าจะรู้ข้อมูลเรื่องความไม่เหมาะสมดีแหละ
อ่ะมาดูประวัติความเป็นมาของพระเบนซ์หน่อยนะคะ พระเบนซ์เนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นพระลูกวัดบวชมาแล้ว สองพรรษาเศษๆนะ ปกติมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะ ชอบช่วยเหลือวัดและก็ชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยนะ โดยงานที่พระเบนซ์ถนัดก็คืองานเขาเรียกว่าไงงานมัดผ้าเคยเห็นไหมว่าเขาจัดซุ้มจัดอะไรโต๊ะเวลาแห่เทียนพรรษาเขาเรียกว่ามัดผ้าเป็นรูปดอกมงดอกไม้ต่างๆจัดสถานที่ตกแต่งนะคะเขาเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยพบนะ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นพฤติกรรมแปลกๆของพระเบนซ์เลย
ก่อนหน้านี้นะคะพระเบนนะคะบวชเป็นเณรนะคะที่อำเภอตะการพืชผลนะคะมาตั้งแต่เด็กค่ะเมื่อครบกำหนดบวชนะคะก็มาบวชพระที่วัดแห่งนี้ค่ะที่ผ่านมานะคะพระเบนไม่ค่อยอยู่วัดนะคะไปเรียนอยู่ที่ตัวเมืองอุบลราชธานีนะคะนานๆทีจะกลับมานะคะช่วงงานที่ช่วงที่วัดมีงานนะคะก็จะมาตรวจสอบความเรียบร้อยอย่างนั้นนี่เอง
อืม
ล่าสุดเนี่ยพระเบนเนี่ยอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ค่ะ
เขาเปิดเผยทางโทรศัพท์ว่าตนเองเนี่ยทราบเรื่องหมดแล้วค่ะ
เออ
รูปที่นำไปลงนั้นน่ะเป็นภาพที่ถ่าย หลังจากที่ตนเนี่ยลาสิกขาเมื่อวันที่สิบเมษา
ค่ะ
คือบอกนางนางศึกแล้ว
ฉันออกไปเล่นน้ำจ้า ฉันสึกแล้วจ้า
แต่นางศึกปุ๊บแม่ต้องเล่นน้ำหน่อย
เออ
เขียนสิก็นางไม่มีคิ้วไงเธอ
อ๋อ
นางไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้ถ่ายตอนเป็นพระแต่อย่างใด
อืม อ๋อ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยตนมีปัญหาส่วนตัวจึงได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วมีพระอีกรูปหนึ่งอ่ะในพื้นที่นางเสียกันนางเสียกัน
อ๋อ
เออตีกันหนอ
นางเสียการเสียเหมยเสียเหมย
เออ เออ
เออเพื่อนสาวนางเสียกัน
เออ
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์คอมเมนต์คอมไปคอมเมนต์จนมีปากเสียงกัน
มีปากเสียงกันไง
ปรากฏอีกคนหนึ่งแพ้กูเอารูปมึงแฉเลย
เออ
เออ
เนี่ย
ก็เลยดังเลย
เนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสึกตั้งแต่วันที่สิบแล้วออกไปทำสงกรานต์ก็เขียนคิ้วทาปากไงเอออืม
อ่า เออ
อ่ะ แล้วผู้ชมอะตัวเองมีโอกาสไปบ้านของดาราคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกทำไมฉันไม่สัมภาษณ์คนคนนี้วะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นพระเอกไม่ได้เป็นนางเอก
ค่ะ
แต่ชีวิตไม่สนุกมาก
ค่ะ
ถามพ่อทำอะไรบ้าง พ่อเคยพุ่มกับหนังโป๊
พ่อเคยเป็นใช่ไหม
ถูกชีวิตทั้งชีวิตไม่รู้จักว่าการมีบ้านเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
เพราะอะไรหน้าที่ก็จะเช่าบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นคนที่เล่นตลกมาตั้งแต่สามขวบ
อืม ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
จนมันไม่รู้จักว่าพี่ยังไงหรอคือความลำบากมันไม่จะลำบากเลย
อืม
เชื่อไหมยี่สิบสองซื้อบ้านเลยสิบล้าน
อืม
เก่งมาก
เก่งมาก
จนวันนี้บอกเฮ้ย
อืม
ถ้าอย่างนั้นอะมาออกแฉเถอะเพราะพี่อยากจะปั้นพิธีกรรุ่นใหม่
เออ
เออ
เพราะรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะต้องจบไป
รุ่นเก่าๆระบุด้วยค่ะกระเทยก็ต้องอยู่ตรงนี้เออกระเทยมันตายยาก
ครับ นะ คือรุ่นเก่าๆอ่ะมันจะต้องจบไป
เอาพิธีกรชายสิ
ฮะก็คือมันก็ต้องเพราะพี่
ที่มีหุ่นลักษณะใกล้เคียงกับอาไทย
เธอเธอไม่บูลลี่เพื่อน
เอาเหรอ
ไม่บูลลี่เพื่อน
เนาะ ก็คือเอาไงรุ่นเก่ามันจะต้องจบไปบ้าง
เอาแจ็คมาด้วยเหรอ อ่า
ผม พาน้องชายมาครับ
แม่สวัสดีครับ
เป็นเด็กปั้นอีแจ็ค
อ๋อเด็กปั้นแจ็ค
อีแจ็คกี่เปอร์เซ็นต์เขาเวลาหางานให้เก็บ
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือน
หักหักเปอร์เซ็นต์เห
อ้าว
เหมือน
รอ
โห
โมเดลลิ่งเลย
เยอะมากเลยนะ
แจ็คหักจริงเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่มีแต่เรื่องดีๆให้น้องครับ
ใช่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยหักฮะแต่ถ้าสามสิบ
หักเท่าไหร่
สี่สิบ มีบ่อย
อ่าน่ะความจริงมาละความจริงมาแล้วนะ
ครับผม
ชีวิตเด็กคนนี้คืออะไรไหมฮะ
ค่ะ
สตัน เมื่อก่อนเป็นสตัน
สตันแมนนี่เหรอแม่
ฉันเคยเจอตอนเด็ก
เคยสตันมาเล่นกับเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนางเล่นตลกเนี่ยแหละแต่เจอตอนเด็กๆเลยเบบีอยู่เลยเด็กน้อยอา
เด็กน้อยเลยอาไทยอ่ะเออ
อ่ะ
ไทย
ช่วงหน้าอะไรแต่อีแจ็คมาทำไม
เออ
เป็นดูแลครับทางลูกค้าให้ส่งมาครับผมเป็นเอเจนซี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวสิ
ผมเป็นเอเจนซี่
คิดเขาสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
นี่กินเปอร์เซ็นต์สี่สิบนะเนี่ย
สี่สิบนะ
กินกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็จริงๆแล้วผมก็จะหาดารามาให้ในรายการแฉก็มาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ขอ
ฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ สมมติน้องพูดอะไรไปเนี่ยก็คุณเต็มที่ได้เลยแต่พอเสร็จปุ๊บหักยี่สิบครับ
อ๋อ
แล้วเงินโอนเข้าบัญชีใครเงินโอนเข้าบัญชีใคร
เออ
หักให้ เอฟ กับบิ๊กคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ครับผม
อ่ะช่วงหน้าเรามาฟังชีวิตเด็กคนหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่พระเอกนางเอกแต่ชีวิตน่าจะเป็นกำลังใจกับอีกหลายๆคน
ค่ะ
พักกันสักครู่ฮะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี